เอาตัวนี้แล้วนั่นเงินก็บ่หลายเบิดร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสี่ที่เลขกุญแจที่
ที่ว่าเพิ่นสร้างวัดใหม่นั่นบ่แม่
เออ
โอ้
ถ้าพ่อไปเอาตัวสายบุญให้ไปเบิ่งดีตัว ไปสมัยแล้วตัวนี้งามขึ้นอย่าง ตลาด
แล้วล่ะบ่แม่
แล้วเกือบแล้วแล้วเดี๋ยวนี้กำลังโตไฟตัวนั้น
อิหยังก็รถอันเด็กน้อยมันมาอิหยังขึ้นได้รถบ่เห็น
เพิ่นว่าเล็กน้อยเล่นรถเพิ่นว่ามาบ่ได้มาอันนั้นดอกเพิ่นจักว่าอีหยังดอกเพิ่นว่าเล็กน้อยเล่นรถ มื้อวันฝนตกลิ้นตะกี้
วัดตั้งใหม่บ่แม่
อืมวัดบ้านขามบ่เคยมีวัดจ้าเคีย
เออมีแต่ไป
นี่วัดสุจินนี่วัดว่า วัดสุจินประชารามบ้านขามว่า ก็ไปนี่แต่ถ้าแต่น้อยเท่าใหญ่แต่ใหญ่ขึ้นมากก็ไปนี่ บัดวัดแจ้งวิสุทธารามผัดว่าบ้านขามบ่แม่นบาดนี่
ว่าวัดทาวัดนี่
บ้านท่าวัดพุ่นว่ะ <laughs> เพิ่นละว่าแม่นทักอย่าง บ้าน
แล้วบ่ว่าของบ้านขามติแม่
เอ้ยบ้านขามบ่แม่นวัดซะแล้วบาดนี่
บ้านกับบ้านบักใหญ่นึงแม่นบ่
บัดนี้ก็ครูบาคนไทยมาอยู่ซะแล้วบาด
โอ
บัดมากีดกันพระไทยบ้านบ่ให้อยู่
้
พระไทยบ้านสององค์เปิดนี้ เปิดนี้ก็มาขอเป็นนิมนต์มาก็บ่ให้อยู่บ่ให้มาบิณฑบาตนำพร้อม
อืม
ยากซะแล้วบาดไปขอปู่มาตัว ปู่มามาเฮ็ด
โอ้ปูมาบ้านเฮานี่ผู้เพิ่นอันกว้างไกลนี่เพิ่นมา เป็นเจ้าภาพใหญ่พอดีแม่เอ้อ
เอ ยถ้ามันมีเพิ่นมาสิแล้วเนาะสองเดือนกว่านี่แล้วล่ะกุฏิหาหลัง
น่ะ
โอ
ศาลาหลังให้ญ่
เก่งแท้
พอบ้านเฮาก็คักเนาะ
มีแต่พระเด้อเฮ็ดศาลาน่ะ
เออ
ยังเออปานอันนั้นพุ่นแล้ว ขึ้นมุ่งขึ้นอีหยังล่ะ อีหนึ่งบ่มาถ่ายคลิปเลี้ยว
สะ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปสั่นตอนเพิ่นมุ่งแล้วค่ะ
อืม
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเป็นหยังอย่างนี้ เป็นหยังก็ไม่ไป อีปึกเพิ่นอยากเห็นหำบ่ ว่าให้กัน ปึ้งปึกคักเนาะว่า โอ้ ตายเลย ชั่วหลายซั่นน่ะไอ้น้าพระเนาะ
พระ พระขึ้นมุงหลังคาว่าติแม่
โว้ยไม่ได้เพิ่นมาปูกระบอกกระเบื้องอัน
อื
สาบปูนสาบ
โอ้เป็นแต่ได้บุญหลายเนาะแต่เนาะแม่เนาะ
ม
นี่แต่พระ
แต่ว่าเพิ่นให้เลขแม่นเนาะแม่
แต่ว่าอันเล็กน้อยบ้านน้องกรุงเนาะติดปูมานั้นว่า อัน ทะเบียนรถ ปูมาหลายๆคันออกบัดแล้วเจ็ดร้อยก็ออกมาว่า
เออ เออ
ว่าหันสี่หาคันทุกคนไปรับปูอันมันจะผู้อันผู้หลวงมันยิ่งดงหลวงมัน ว่ามีหาสีกันแต่ว่าคอยบอกอะไร
อืม
บัดมันว่ายังซีซีเด้อรถคันปูขี่
เออ
อื
รถ
ซีซีว่าติเ
เออ
ม
ยังซีซีเดินมา
ออ โอ้ยก็ซั่นน่ะ
มันบอกอยู่
ไปฝากพี่น้องเขาแล้วเนาะกันว่าซั่นเนาะซีซี
จังว่าได้แนวทางไปปั่นพี่น้องเฮาแล้ววัดใหม่เนาะแม่เนาะ
วัดตั้งใหม่มัน
วัดตั้งใหม่แล้วเรียบร้อย
แต่เก่าแม่นนี่เนาะแม่เนาะคันวัดตั้งใหม่นี่นะ
มันแม่นมาตลอดยังว่าขั้นนั้นเนี่ยขั้นข่อยบาน
โอ้
อืม
ยังว่าบักนั้นมันว่าออกเบิดแล้วยังแต่รถปูซีซีพัดออก
อืม สี่สี่
งวดนี้ละเนาะแม่งวดนี้เฮาจัดเลยเฮา คักแน่บางนึงก็เก้าสี่ก็ถูกติแม่ อืมคัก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 
ไผ
ไปละ